ครับหวัดดีครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับช่องของคนชอบเกษตรเนาะครับเนาะ ครับ ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ อยู่ บ้านกระแซง ตำบลกระแซงอำเภอกันทรลักษ์เนาะครับเนาะพิกัดที่อยู่ ครับ มื้อนี้ผมจะพา พี่น้อง FC ที่รักทุกท่านนะครับเนาะ มาอัปเดตอยู่ ที่เพิ่นจำหน่าย พันธุ์ ลำมัน แบบหลายๆพันธุ์ด้วยกันนะครับ ส่วนหลายเพิ่นก็จะขาย มีจำหน่าย อยู่ตลอดทั้งปี แล้วก็จำหน่ายพันธุ์ประเภทพันธุ์81เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็น พันธุ์ที่ยอดนิยม ของอยู่ในท้องตลาดคุมื้อนี้แพร่ปลูกกันหลายนะครับเนาะ ครับ เอาไว้สำหรับ ให้ พี่น้องเราที่ต้องการที่เราสิ ปลูก มันหรือว่ามัน เอาไปปลูกแล้วบ่พอเนาะครับเนาะให้มาติดต่อ นำ เจ้าของเพิ่นได้เด้อครับเด้อเพราะว่าเพิ่นมีไว้ ทั้งปี มีไว้ตลอดทั้งปีเนาะครับเนาะ ครับ พิกัดก็อยู่ บ้านกระแซง เนาะครับเนาะอยู่ติดกับถนนใหญ่ อยู่ ข้างๆกับ ขนส่งอำเภอกันทรลักษ์เนาะครับเนาะ พู้นล่ะครับ ขนส่งก็อยู่ ประมาณนั้นล่ะครับ ครับ ครับ เอาไว้สำหรับให้พี่น้องเราต้องการพี่น้อง FC เราที่รัก เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ ผมจะ บอกไว้สถานที่ ตรงนี้ เพิ่นมีลำมันไว้ให้เรา ทั้งปี ไปเบิ่ง เจ้าของเพิ่นอยู่บ่สิพาไป ถามเรื่องการขายลำมันของเพิ่น ไปหาเล่นนำเจ้าของเพิ่นเบิ่ง ว่า เพิ่นขายแพงบ่คุมื้อนี้ราคามันเท่าใด เนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับคือ ลำมันของเรามีแต่ลำมันสวยๆงามๆครับใหม่ๆ เอาไว้ให้พี่น้องเรา เอาไว้เพาะปลูก ผู้ใดปลูกบ่พอ หรืออยากปลูกเพิ่มเติม ก็ให้พ่อแม่พี่น้องมา เบิ่งได้เด้อครับเด้ออยู่บ้านกระแซงข้างขนส่ง ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปถามเจ้าของเพิ่น เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นขายอยู่เบิดปี ครับหวัดดีครับแม่นเจ้าของอยู่บ่ครับนี่
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับหวัดดีครับ
ขายอยู่ในนี่แหละค่ะเป็นอันผู้ขายลำมันนะคะ
เป็นผู้ขายลำมันเนาะครับเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับแม่ขายลำมันพันธุ์ไหนแน่ครับนี่
มีพัน81กับพันพวงเพชรค่ะ
พัน81กับพันพวงเพชร แม่ขายตลอดทั้งปีอยู่บ่ครับ
ค่ะขายตลอดเลยค่ะ
ครับพื้นที่นี่อยู่เป็นของกระแซงเฮาเนาะ
จ้า
อยู่ฝั่งทางขนส่งนี่เป็นของกระแซงอยู่หน้าทางใหญ่ติดเลย
จ้า ค่ะ
ครับคู่มือนี่ราคามันจักบาทแม่ละมัน
คู่มือนี่ต้นละ3 บาทจ้า
โอ้ต้นละ3 บาท
ค่ะ
แม่แนะนำให้พี่น้อง FC เฮาฮู้แหน่ครับซื้อจังไดครับ
สวัสดีค่ะแม่นุชเสาแพงเด้อค่ะเด้อขายลำมันอยู่หน้าอันอยู่ข้างขนส่งนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ผู้ใดต้องการอยากได้ลำมันก็ทักมาได้เด้อค่ะเด้อ
ครับราคาถูกๆเนาะมีเบิดปี
ราคาถูกๆมีหมดปีนะคะผู้ใดตัดต้นยางใหม่ เดี๋ยวก็ล้างก่อนค่ะ
ครับ ครับเลี้ยงหลานไปพร้อมไปนำเราขายเรามีความสุขเราเท่า
จ้า
แม่นุชเฮา
ค่ะ
ครับ แม่นุชเฮาก็อยู่บ้านกระแซงนี่ตัวครับ
ค่ะค่ะอยู่บ้านกระแซงหมู่17จ้า
อยู่บ้านกระแซงหมู่ 17ครับ
จ้า
นั่นล่ะครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านเฮาได้คุยกับ เจ้าของ พื้นที่กับเจ้าของมันเพิ่นแล้วที่เพิ่นค้าขายอยู่นี่อยู่ค้าขายมาอยู่หลายปีแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับแม่เราค้าขายมันนี่อยู่หลายปีแล้วครับ
มีตลอดเลยค่ะมันหน้าก็มีมันไทยก็มีเนาะค่ะเนาะ
ครับมันหน้ามันไฮมีตลอดทั้งปีครับ
ค่ะสนใจอยากได้ก็มาหาอยู่นี่เด้อค่ะเด้อ
ครับแม่เราว่าสนใจได้มาหาอยู่นี่ละเราว่า
อยู่ข้างขนส่งนี่แหละค่ะ
อยู่ข้างขนส่งอำเภอกันทรลักษ์เฮานี่ล่ะครับ
จ้า
ครับ ก่อนอื่นก่อนจะจบคลิปของคนชอบเกษตรก็ขอฝากช่อง ให้พี่น้องคอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดช่องต่อไป นะครับแม่จากลา FC เฮาสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ้าหนู ทำไม